มันร้ายแต่มันแก้นะ
เออเขาเรียกว่ามันกินตับ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายมันกินเขาเรียกว่ามันกินตับตุ๊กแก
กินตับเหรอ
ตับตุ๊กแก
ตับ
ตุ๊กแกมันกินตับ
เออ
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 เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากินตับตุ๊กแก
กินเหรอ
เออ
เนี่ยเนี่ยเอาเอาแกปาก
โอ้ยกินตับกินไม่ออกปากแล้ว กินข้างในเลย
เออ
กินตับกินออกปาก
ไม่ได้จะตายแล้วป่ะ ตับตุ๊กแก
ไม่ตายเดี๋ยวมันก็ปล่อยมันก็กินตับเฉย
ไม่ปล่อย
แก้กันตายเดี๋ยวว่ากินตับ
มันเคี่ยวไงตับตุ๊กแก
ๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างูเขียวมันมันกินตับตุ๊กแก
ไม่ไม่
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ปล่อยหรอกนะให้แบบไม่
เห็นไหมไม่ใช่
สู้กันเลยสู้กันเลย
มันไม่สู้หรอกมันไม่สู้หรอกมันกินมัน
สู้กันเลย
ไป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  ไปที่ ไปดิ ไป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 
มาแล้วมาแล้วมากินตับมาสิ